ก็ถามบอกฮอดอีนุช
อืม ที่ว่า
อีนุชก็ซื้อสามโต
ฝันได้แม่นบ่ค่ะ
เออ
งวดที่ผ่านมานี่ ฝันจั่งใดก็คือถูก
อันฝันว่าอั่นไปหน้าอันพญาหำนายสำลี
เออ ๆ
ไปจังไดบุไปเล่นบัดนี้เลยได้ยินนั่นอันเสียงหมู่ยายสูบโสกันว่าอั่นมีผู้ถือเลขบ่ว่าซั่นพญายสมมีหำก็อยู่นานละยายสูบอยู่จักอยู่กับบ้านใดผู้หญิงผู้ชายบ่เคยเห็นหน้าแต่ว่าเคยเห็นหน้าแต่ยายสูบ
จ้า จ้า จ้า
กับผัวกับอันลูกชายเพิ่นแหมกับเบียร์น่ะ
จ้า ๆ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยถามกันเนาะเลยเว้าโสกันมีผู้ถือเลขบ่ว่าซั่นอันเลขงวดนี้มันออกแล้วเด้ว่าซั่นคือเขาก็เลยถามกันว่าตัวใดว่าซั่นเก้าสามเจ็ดบนว่าซั่น
ป๊าด ฝันคักฝันแหน่
เอาเว้าสู่ไปฟังก็มีคนเชื่อดอกเพราะว่ามันก็บ่ถือโดนแล้วเนาะ
เออ บ่ถูกหลายงวดเขาเจ้าเลยบ่เชื่อ
เออเข้าพรรษาบ่ถือจักงวด
อืม ถูกแต่งวดเจ็ดหนึ่งพู้นบ่แม่นติ
เออ
งวดเจ็ดหนึ่งถูกอยู่เดะ
เออ กับหาสองนั่นดิ
อืม ถูกอยู่
เออหาสองสองหาก็เหรอสองหาแต่เนาะ
อืม
ถ้าผุนละ
สองห้า
ถ้าว่าซื้อบ่ได้ก็บ่ถือบ่ถือ
เว้าให้คนฟังบ่มีผู้ใดเอานำแม่นบ่
บ่ให้คนฟังบ่มีผู้เอานำเขาว่าบ่ถือหลายงวดหลาย
อืม ฝันเป็นตอนเป็นโตเลยตัวนี้เนาะ
เขาเจ้า เออฝันเขาเจ้าก็โสกันเว้ากันมีผู้ถือบ่โสกันอยู่หั่นล่ะเก้าสามเจ็ดบนมันออกบนว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ป๊า ด บอกคักร้ายเนาะ
อันล่างเก้าหนึ่งโอ้ล่างผิดตัวเดียว
อืม
ตัวเก้าถืออยู่แต่ว่ามันบ่มาหนึ่งเนาะมันมาหา
เออ มันมาห้า มันออกเก้าห้าล่างเนาะ
เออ เออ
เอ่อ ศูนย์สามเจ็ด บนแต่ว่าแม่เนียงฝันว่า
เออ
เก้าสามเจ็ด
เออ เขาบอกว่า เขาโทรกันว่าเลขออกอืมเรื่องวันนี้มีผู้ถือว่าเก้าสามเจ็ดว่าสั่นเขาว่า
อือฮึ อืม ป๊าด
อืม
ก็ได้หลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
ก็พอได้ใส่อยู่บ่กล้าซื้อหลาย
เพราะว่าบ่ถูกหลายงวดแล้วเนาะ
เออเก้าสามเจ็ดบนล่างเก้าหนึ่งเขาก็บอกเนาะบ่ถือหลายงวดก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย
อืม อืม
บัดนี้เลยอั่นขึ้นเลยออกเลยฝันไปหน้าอั่นหน้าหมู่ยายจง
จ้า
ฝันว่าไปยังบุกกับพญายนงก็อยู่หั่นบัดมีเลยฟันมือนี่ล่ะ
จ้า
ขาดออกเลือดไหลออกซัดออกซัดออกเลือดเพิ่นมันเลือดขาวว่ามันเลือดแดงเอาบีบไว้จั่งใดก็สิบ่ฟังก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย
ใจบ่ดีแม่นบ่ค่ะ
ฝันว่าเออฝันว่าโปมือกับของขาดแล้วก็เลยบ่กล้าซื้อหลายบัดนี้
เลยบ่กล้าทุ่ม
เออบัดนี้ยายอั่นยายเต่าเลยว่า
อืม
เคยฝันบ่คันจังซี่ฝันว่ามือบาดมันหยังเคยฝันบ่มันเป็นนำละทีคนก็เลยว่าบ่รู้จำบ่ได้ก็เลยว่าจังซี่ล่ะบัดนี้แฟนเลยว่าบัดเลขออกแล้วเลยเว้าสู่แฟนฟังแฟนเลยว่า เอ้าเจ้าคือบ่เว้าสู่ข้อยฟังคันข้อยรู้ว่าจั่งซี้ที่ข้อยสิบอกเจ้านำเลยดิว่าซั่นแฟนว่า
อืม
คันฝันว่ามือบาดเลือดออกจังซี่แฟนว่า ข่อยสิบอกเจ้าซื้อหลายๆว่าซั่นแล้วว่าคันฝันคันข่อยฮู้คันได้ยินเจ้าฝัน
อืม
ก็เลยคิดว่าเลขเขาเจ้าต้องเข้าคุมทางนั้น
เขาเจ้าก็เข้าอีหลีเดะ
คันฝัน เออ เข้าอีหลี
มันเป็นเลขอันนี้เพิ่นเอามาแต่บักหุ่ง
เออ
เลขบักหุ่งอะสามเจ็ด
อืม
เขาเจ้าถูกหมดคุ้มแล้ว
อืม คันฝันไปเกี่ยวนาเขาเจ้าขึ้นเลขออกนี่มันเขาเลขเขาเจ้าสิเข้าก็คือในใจอยู่แต่ว่าบ่ได้ถอนเข้าโซกันบ่ได้ยินว่าสามเจ็ดเจ็ดสามดอก
อืม
ได้ยินแต่ว่าสองสี่คู่สุดท้ายคันได้ยินคู่แรกนำก็สิว่ามันเข้าของเจ้าของก็สินำเลยอยู่นั่นล่ะ
อืม
ทั้งเพิ่นว่าบ่ถึงหลายงวดเลยก็เลยบ่นั่นปานใดนะ
ในใจออก บัดนี้มันเข้าแล้วมันสิบ่เข้าต่องวดเดะ แต่เก่าแม่เนียงคันคันเข้าแล้วเข้าต่องวดเดะเนาะ
ซุเที่ยก็เข้า เออซุเที่ยเข้าเข้าเทื่อละสี่ห้างวด
จั่ง จั่งหยุดแม่นบ่
สี่งวด อืม
เข้า คันเข้าแล้วเข้าสี่งวดจั่งหยุด
เออบัดนี้มันสิแม่นบ่ก็บ่รู้คือกัน
บัดนี้ อั่น เป็นงวดใหม่แล้ว
อืม
ต่อเลขออกมานี่ฝันไปค่ะ ฝันไป
อันจักแม่นฝันบ่ฝันบ่อั่นคืนนั้นนั่นแหมคืนนั้นเลขออกแล้วล่ะยามคืน
อ๋อ ต่องวดแม่นบ่ค่ะ
อือ
ฝันต่องวด
คันบ่ว่าฟางนอน
ครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่
เออ
อา ๆเว้า
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งเวลาดอกวานเขาวาจั่งซี้ล่ะเว้ากันโสกัน เขาโสกันว่าอั่นงวดนี้เลขล่างสิออกเลขโควิดเด้อว่าซั่นเขาว่า
อืม เขาว่าผู้หญิงรึผู้ชายว่า
อัน ผู้หญิงเว้า
อ๋อ ผู้หญิงเว้า
งวดก่อนกับผู้หญิงโสกันกับยายสูบ
อ๋อ บ่แม่นเพิ่นมาบอกต่องวดติเนาะ
ก็อยู่หันดิอยู่หัวหน้ายายสูบเด้งวดก่อนบอกอยู่โน่นแทงหน้างวดนี้โน่นโน่นหัวหน้า
นั่น ก็สิบ่แม่นภูมิหม้องเก่านั่นติ
จ้าสิ
อืม
มาดูดิ
หลานเพิ่นให้นะคะ
ฮะเออไปเห็นมาลูกมามามา
เดี๋ยวเอาหลานก่อนก็ได้
มา
เดี๋ยว อ๋อ ฝันอยู่หม้องเก่า หม้องภูมิหม้องเก่าแม่นบ่
โน่นทางพี่โน่นหัวหน้าบัดนี้
งวด งวดนั้นอยู่โนน งวดที่ผ่านมานี่ที่ว่าเก้าสามเจ็ดอยู่โนนพู้น
งวดนั้นบอกกันอยู่เมืองงั้น งวดอันเก้าสามเจ็ดเพิ่นบอกอยู่โน่นทางหน้า
บ่
แล้วก็ย่างมาทางหนทางใหญ่ล่ะ แต่ว่างวดขึ้นเลขออกแล้วอะนะวานเพิ่นบอกอยู่โน่นหัวหน้าเพิ่นนั่นล่ะว่ามันยายสูบเด้
บ่
แต่ว่าเสียงผู้หญิงบอกกันว่า อันเลขล่างงวดเนียนมันสิออกเลขโควิดว่าซั่น
อ๋อ
จักสิแม่นบ่แม่นบัดนี้เลยเหลียวไปเบิ่งว่าเป็นเลขเก้าหนึ่งล่ะ
เดี๋ยวไปเห็นอยู่ไสเลขเก้าหนึ่งนี่
เดี๋ยวเบิ่งในจักบ่มันสิเป็นเป็นดำๆมันสิเป็นแผ่นดำมันเดี๋ยวเป็นที่ว่างๆนั่นล่ะ
อืม
มันเป็นที่ว่างๆนั่นล่ะแต่ว่าหั้งเดี๋ยวเห็นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง เลขเก้าหนึ่งขึ้น
แต่ว่าหั้งคิดว่าแต่ว่าซื้อสิบเก้าลอตเตอรี่ไว้คู่หนึ่งแล้ว
ซื้อซื้อไว้แล้ว
อืม
ซื้อไว้แต่มื้อใดนี่
ซื้อไว้แต่วานนี่สิบเก้า
ซื้อไว้มื้อวาน
เออ
แล้วมื้อคืนฝันบ่
เมื่อคืนบ่ฝันเลย
ซื้อไว้แล้วบ่ทันฝันแม่นบ่คะ
บ่บ่ทันฝัน แต่ว่าว่าบ่ฝันก็แต่ว่าบ่ได้เลขดอกฝันว่าหลานมาขอกินข้าวต้มนำเมื่อคืนอยู่เรือน
บ่
เออน้าเจ้าคือได้ข้าวต้มหลายเดี๋ยวก็ขอกินนำแหน่ว่าซั่น
อ้าวบ่แม่นถูกแล้วติซั้นน่ะ
มันว่า หลานอีหมด
เขาเจ้ามาขอกินนำแม่นบ่อ๋อ
อีมดนั่นแหม
ไอ้มด ไอ้มด
แต่ว่าก็บ่แพงดอกก็ปันหลานกินนำอยู่แต่เจ้าของก็กินคือกันก็ให้หลานนำคือกัน
ก็ปั่นเขาเจ้าอยู่แม่นบ่ แน่ แน่ฝันว่าได้กินแม่นบ่
อืม
มันเป็นข้าวต้มมัดแม่นบ่
ข้าวต้มผัดข้าวต้มโคน
อ๋อ อ้าว ก็บ่ถูกแล้วติซั้นน่ะ
เทิงข้าวต้มผัดเทิงข้าวต้มโคน
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัด
เออ
อืม แต่ว่าซื้อไว้นี่แม่เนียงซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่มีหนึ่งเก้า
เออ
หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่ง
ซื้อหนึ่งเก้าไว้
หนึ่งเก้าอย่างเดียว
อือ
ที่ว่าเลขโควิดนั่นเนาะ
แต่ว่าแล้วเออซื้อหนึ่งเก้าละไว้งวดฝากกันไปแฟนก็ถือโต๊ดอยู่ดอก
อืมอันที่ว่าสามเจ็ดสองน่ะบ่ค่ะ
ถือ สอง เออถือสามมัน
สองเจ็ด
เออสามสองเจ็ดแฟนถืออยู่บัดนี้งวดนี้ก็ของก็เลยถือ
อืมเอาไก่
งวดว่าง งวดว่างหัน
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงไก่หลายหลายค่ะไก่ก็ท้วงไก่ขึ้นรถพากันท้วงอย่าให้ไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อแม่เนียงมันเคยเป็นอยู่บ่ค่ะ
บ่บ่
อา
งวดนี้เลขล่างสิออกเลขโควิดว่าซั่นเขาว่า
อ๋อ
คือมันกูคือมันคิดนำเก้าหนึ่งวังหันมันบ่ออกคือมันสิออกรวงวดนี้ซั่นดิมันบ่ออกเลขล่างวังหันบ่
จ้ะ
เขาเพิ่นเพิ่นว่าเก้าหนึ่งมันเป็นล่างมันบ่เออล่างมันบ่มันบ่ออกวังหันเพิ่นมันสิออกงวดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะว่า
จ้ะ
แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งนั่นล่ะสองใบ
อืมซื้อไว้แล้วแม่นบ่
อือ
อืมไก่ตื่น
อันคือยังซื้ออยู่วังหันอันเลขล่างก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะว่าเก้าหนึ่งมันคือบ่ออกเพิ่นคือว่าเลขล่างมันสิออกเลขโควิดก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะว่า
จ้ะจ้ะ อันแม่เนียงอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ
ให้ก็เลย
สิขอไปส่องทะเบียนรถแหน่
เออไปไป
ไก่มันคือเอิ้นแท้
ไปมันหันหน้าทางนี้นี่เนาะไป
อืมเอิ้นแหมมันบ่ไปไสแหมอั่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มันละเอิ้นอยู่ว่าซั้นเอิ้นไปเบิ่งอิหยังอยู่รถไปเบิ่งทะเบียนรถแหน่เด้อค่ะเด้อที่แรกมันมีสองตัวมันลงมา
ไปบักคาน บักคานเออบักคานเป็นบุญ
เนาะ
อืม
เอามาประกอบกันไปเบิ่งกันน่ะค่ะปกติบ่เคยฮ้องแม่นบ่มันเคยขึ้นรถมันเคยฮ้องเอิ้นกันจั่งซี้บ่
เคยเคยแต่ไข่เคยไข่อยู่แต่ว่าบ่เอิ้นเบิ่งคนจั่งซี้ดอก
เออแล้วมันเป็นหยังคือเอิ้นเอ้า
ไปเบิ่งกันน่ะ
สามตัวพู้นเด้พี่น้องขอส่องทะเบียนรถแหน่เด้อมันเป็นหยังคือได้ยินว่าเว้าเรื่องเลขเอิ้นบ่เอาไปเบิ่งเอานะคะมีโตผู้โตหนึ่งโตโตเมียสองโตนะคะเห็นเว้าเรื่องเลขคือเอิ้นมาเบิ่งทะเบียนเดี๋ยวนี้หืออยู่นี่ก็บ่มีหยังเด้อค่ะมีแต่ตะกร้าแม่เนียงนะคะนะคะคุยเรื่องเลขกับแม่เนียงไก่มันพากันฮ้องแตกตื่นพี่น้องเอ้ยนะคะทะเบียนรถเป็นแปดเก้าแปดสองนะคะค่ะแปดเก้าแปดสองมันฮ้องผิดสังเกตแอดมินก็เลยพามาส่องเบิ่งนะคะหาเพิ่นอยากให้ส่องทะเบียนเลขนะคะภูมินะคะไก่ฮ้องแตกตื่นแอดมินว่าห่ามันเป็นที่มาที่ไปไก่เพิ่นฮ้องห่ามันออกตัวนี้นะคะแต่ว่าในความฝันแม่เนียงนั่นก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพิ่นฝันว่าเลขมีคนบอกว่าเลขงวดนี้เลขงวดนี้สิออกเลขโควิดนะคะเลขงวดนี้สิออกโควิดแม่เนียงเพิ่นก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งเก้าแล้วนะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบแล้วคือหนึ่งเก้าแต่ว่าอันนี้ไก่มันฮ้องแตกตื่นนนทิยาก็เลยพามาส่องทะเบียนรถซื่อๆเด้อค่ะเด้อทะเบียนรถเป็นแปดเก้าแปดสองนะคะแปดเก้าแปดสอง
แปดสองแปดเก้า
มันเป็นแปดเก้าแปดสองแม่แม่เนียงทะเบียนรถแม่ ก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้เลขความฝันแม่เนียงเพิ่นบอกว่ามีคนห้องบอกว่าเลขงวดนี้สิออกเลขโควิด แต่ว่าอันนี้เลขไก่มันห้องอยู่ทั้งรถนะคะ เป็นแปดเก้าแปดสองอาจจะเป็นตัวละเป็นตัว อาจจะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แปดสองสองแปดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ